สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟหนึ่งคลิปนะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับผม ในเครือบริษัท อาคเนย์แคปิตอลนะครับนี่ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่จะจำหน่ายนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ 3 คันนะครับ จะเป็น รถ หัวเดี่ยว ตู้แห้งนะครับหรือว่าตู้ทึบนั่นเองนะครับ มี ตัวสูงกับตัวเตี้ยนะ เดี๋ยวผมพาไปชม นะครับ ก็จะเป็นแบบตู้แบบนี้เลยนะครับ มีแบบทรงสูงนะนี่ นะครับ เป็นหัวเดี่ยว Hilux Revo นะครับ แบบนี้เลย อันนี้ไมล์ค่อนข้าง เยอะนิดนึงนะครับ ไมล์อยู่ที่ 366,843 กิโลนะครับ แต่ว่าข้างในยังกิ๊บๆอยู่เลยนะครับนี่เป็นเบาะหนังนะเบาะหนัง นะครับ เข้ามาเครื่องยังอุ่นๆเลยนะครับ เข้ามาเครื่องยังอุ่นๆเลย แล้วเดี๋ยวมี 2 คันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวนะครับ เป็น น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เช็คดูซิ โอเค คันนี้นะครับเป็นปี 2019 นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ 150 แรงม้านะครับ ลำดับเดียวจากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ นี่ ถ้าลูกค้ามองหารถไว้ใช้งานที่จะไปต่อยอดนะครับ กิจการของลูกค้าก็ มอง คันที่ออฟรีวิวไว้เป็นตัวเลือกนะ ปี 19 นะครับ เราก็จะเก็บงานตามใบเคลมปกติเลย นะครับ ลูกค้า อันนี้จะเป็นแบบทรงสูงนะ ราคายังไม่ออกนะ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนมันเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวถ้าราคามาออฟจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มีตู้นะครับ นี่เป็นตู้ทึบสแตนเลสเดี๋ยวนี้ 2 คันนะนี่ปี 2022 นะครับ นี่ Z Edition นะครับ พาไปชมด้านหน้ากันก่อน นี่ นะครับ นี่ Z Edition นะ ตู้มาพร้อมเลยนะครับ ลูกค้า มีตำหนิเล็กน้อยด้านบน หัวมุมตู้นะนี่ นะครับ คันนี้ นะครับ ได้จอทัชสกรีนนะครับ ปี 22 นี่ นะครับ เครื่อง 2.4 150 แรงม้าเหมือนกันครับ ปี 22 นะครับ ลงเล่มให้แล้วนะครับ กระบะบรรทุกมีฝาหลังปิด นะครับ นี่ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ เราลง เล่มให้แล้วนะครับ ภายในนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ โอ้กิ๊บกิ๊บเลยนะครับกิ๊บเลย นะครับ ผมเปิดตัวตู้ให้ดู สักเล็กน้อยนะครับ นี่ด้านในเป็นตู้แบบนี้เลยนะครับนี่ ถ้าท่านใดสนใจนะครับหารถไปใช้งานก็ แบบนี้เลยไม่ต้องทำอะไรครับไปก็วิ่งงานได้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 148,677 กิโลเมตรนะครับเลขไมล์แท้ๆแน่นอนนะครับเราตรวจสอบประวัติ นะครับการเข้า maintenance ศูนย์ได้อย่างเช่นอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม นี่ครับ เข้าแสน เข้าไปแล้วนี่ครับ130,000กว่านะครับ139,000นะครับแล้วก็ ที่รับการบริการต่อไปก็คือนี่ครับ 150,000นะครับ อันนี้มันมี การข้อมูลการเข้า maintenance อยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ ของออฟนี่เช็คได้ตลอดนะครับแล้วก็เช็คที่มาที่ไปได้นะครับใครเป็นผู้เช่านะครับนี่จอ นะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ สวยงาม นะครับ เบาะเบอะสภาพดีอยู่เลยนะไม่140,000นี่ครับ เครื่องอุ่นๆเลยนะครับ คานเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ น็อตฝากระโปรงที่ออฟตรวจสอบดูแล้วนะครับนี่ครับยังไม่มีขยับเลยนะครับมีแค่คราบนะครับ มีแค่คราบเฉยๆนี่ครับ คานเดิมเพจนะครับอยู่ตรงรุ่นครบนะครับ คานเดิมหมดเลย นะครับนี่ครับ ฝากระโปรงแท้โตโยต้ามีแผ่นกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ เดิมๆจากศูนย์เลยนะครับไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์แน่นอนนะครับอันนี้ออฟมีตำหนิที่เห็นอีก อันนึงนะครับก็คือนี่ครับ ที่กระจกมีรอยสะเก็ดนะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำการแก้ไขให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับมีตำหนิตรงนี้นะครับ โดยรวมก็เป็นรถที่สามารถที่จะใช้ประกอบกิจการได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะคันนี้อันนี้ยังไม่ได้ดูเลยว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นปี 22 ทั้งคู่เลยนะครับ คันนี้ปี 22 แต่ไมล์น้อยครับคันนี้ ไมล์ 81,887 กิโลเมตรนะครับอย่างเดิมครับคือเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ แต่มีตำหนิที่ออฟเห็นแบบจุดที่จะต้องแก้ไขเลยนะครับมีเหมือนเดิมครับ กระจกมี เศษ หินดีดนะครับกระเด็นมานะครับนี่ครับเศษหินดีดกระเด็นมานะก็ต้องแก้ไขให้ลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้เป็นกระจกเดิมโตโยต้าเลยนะนี่ นะครับกระจกเดิมเลยนะครับมีรอย เหมือนกับเศษหินดีดนะครับอันนี้ก็ต้องแก้ไขให้ลูกค้านะครับแล้วก็มีตรงนี้ครับ นี่ครับ มี ตัวตู้นะครับ มีร่องรอยนะครับ ในการอาจจะช่วงบนนะครับ โดนกระแทกมานะครับ อาจจะกะเรื่องความสูงไม่ได้นะครับ คันนี้ไมล์80,000นะ คันนี้ไมล์80,000นะครับกท2966นะครับ ไมล์80,000ส่วนคันนี้นะครับกท2885นะครับ ไมล์140,000นะครับ ก็สวยสมบูรณ์นะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ไมล์น้อยก็อาจจะมีรอยบุบของตัว ตู้นะครับ แต่เนี้ยตู้ออฟมองว่ามีเล็กน้อยด้านบนมุมนะครับ แล้วก็กระจกก็จะมีรอยสะเก็ดหินนะครับ อันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆก่อนนะครับ ราคายังไม่ออกนะ แต่ถ้ามีลูกค้า สนใจนะครับ อาจจะมัดจำจองไว้ก่อนก็ได้นะครับ มาดูรถ ค่อยมาดู test กันก็ได้ครับ ไม่ชอบไม่ว่าตัวเงินคืนนี้เงินจองออฟคืนให้เต็มจำนวนอยู่แล้ว นะครับ นี่เราจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ ก็ อย่างเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวออฟจะแจ้งราคาให้นะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะ เดี๋ยวออฟลงช่องทางการติดต่อไว้ในช่องคอมเมนต์ทุกๆแพลตฟอร์มที่ออฟลงด้วยนะ ก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่า วันหน้าอาจจะเป็นลูกค้ากับออฟก็ได้นะครับ เรามีรถให้ลูกค้าเลือกก็ แชร์เก็บไว้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับพวกหัวเดี่ยวตู้ทึบนะครับ มีทั้งแบบสูงแล้วก็แบบตัวเตี้ยกว่านะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ